เออ อย่างนั้น เก็บไว้อย่าเบ็ดละ
มีไหม มีไหม มี มี มี
พูดถึงว่าฝน ฝนจะตก
มีอยู่ มีอยู่ เยอะอยู่ เยอะอยู่
ไป
มีก็ได้ก่ะ
ใส่ตู้นี่เหมาะตู้
ใส่น้ำ ใส่น้ำ
เอา เอานะ รสดี รสดีใส่ลาบ กินไม่ได้ก็
มานะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
สาวบ้านน้อย ยำว่า โอ้โห แขวนปูแยงมา แขวนของมัน
ซอยเยอะนะ
กินไม่ได้หวาน เค็ม พอเที่ยวไปแล้วเนาะ
เอาไปปล่อยเลย ปล่อยตี้ใหม่เลย
ใส่ปากนั่นน่ะ
ใส่แถมยกสองเตื้อนี่ พ่อ อันนี้ก็จ้าดั้งเหรอ
โอ้ เจ้าดูเด็กก็
ตกลูก
ตึงบัดตี้มืดง่ายๆ 7 โมงยังมืดนะ
มันถูกก็ไปดู
เจ้า
เที่ยวอะ
เข้ามาหรือยัง
เจ้าไปจ่ายเปิ้นเอารถไปโกดนี้ก็ยังบ่าเปิ้นก่ำลังยาก๋านนั่นนะ
เนี่ยอย่าเคาะนะ อย่าเป็นมือ เนี่ย ใหญ่แล้วว่ะเนี่ย
เนี่ยกะกุ้งเหนียวอะ
ได้กี่อันล่ะ
นี่กี่หลังเหลือ
โอ้ โมงมาฮะ
แม่นหมด
มันบอก